สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่หาดใหญ่นะครับ รอที่กำลังจะขึ้นเครื่องนะครับ วันนี้เรามีโปรเจกต์ที่จะขึ้นไปกรุงเทพนะครับ ในส่วน
ไปไหนครับ ไปไหนครับ
<laughs> มึงไม่เตรียมอีกแล้ว
ไหนเดี๋ยวครับ
มึงไม่เตรียมอีกแล้วนะครับทุกคน ทุกคนนะครับก็ตอนนี้ก็มีเพื่อนร่วมทางของเรานะครับที่
ดูกระเป๋าดูกระเป๋า
นี่ดีนครับผมแล้วก็พี่ดาวนะครับ
ดูกระเป๋าครับ
ครับในส่วนของสัมภาระของเรานะครับ แล้วก็มีเต็นท์2เต็นท์ที่เราพาไปนะครับผม นะครับ
บางดีน
ดีครับ
บางดาว
ครับ
บางโรตีอ่ะ
ครับแล้วก็อยู่กับเราสองคนผู้ดำเนินรายการหลักนะครับผมแล้วจะเป็นยังไงเจอกันที่สนามบิน
วิ่งลงก่อนลงก่อน
ตอนนี้นะครับรถตุ๊กๆที่เราได้เรียกมานะครับ วันนี้ก็ได้ถึงหน้าบ้านของพวกเราแล้วนะครับ ก็ เหงื่อแตกกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะไปสนามบินนะครับผมเจอกันบนตุ๊กๆครับยูมาเจเบอรี่ดีไม่ดีเจอปนกันไป
ตายแล้ว ตายเลย
ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่บนตุ๊กๆนะครับ เพื่อที่จะไปสนามบินนะครับหาดใหญ่เพื่อที่จะไปลง กรุงเทพที่สุวรรณภูมินะครับผม
เดี๋ยว ให้ถึงสนามบินก่อนนะครับผม
นี่เสียง
แบบ feel คุยกับแพน
เสียงสองชิบหายเลย
แฟน เดี๋ยวให้ถึงสนามบินก่อนนะครับผม
ครับ
ไปกัน
อันนี้พูดอะไรวะเอาเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินนะครับ ตอนนี้ระหว่างรอเครื่องบินนะครับ เราก็มานั่งกินไอติมนะครับผม เป็นไงครับ
ก็ รออีกสัก1 ชั่วโมง
เสียค่าโง่ไปฮะ
เสร็จ
ไม่ตอนนี้เวลาประมาณ 4:50 นะครับ เราขึ้นเครื่องประมาณ
5 โมง 5 นาที
1ใช่ 5:05 ครับผม
วันนี้เสียค่าโง่ไปเยอะฮะ วันนี้เสียค่าโง่ไปเยอะฮะเสียไป 20,000
โดนโหลดกระเป๋านะครับผมโอ้โหเนื่องจากว่ากระเป๋าใบใหญ่เกินนะครับเนื่องจากว่าเราต้องการที่จะไปแคมปิ้งและที่นี้การอุปกรณ์ในการแคมปิ้งมีเยอะนะครับผมทำให้เราเสียค่าโหลดไปแต่ไม่เป็นไรครับเนื่องจากว่า
ตามกฎของเขา
ตามกฎของเขาแล้วก็เรามีความสุขที่กำลังจะไปท่องเที่ยวท่องโลกนะครับผมก็ไม่มีปัญหานะ
เรา เราไม่ได้ศึกษารายละเอียดมาอย่างละเอียด
นี่ครับ
ก็ตามนั้นแหละ
บอกแล้วให้ฟังกูไอ้สัตว์ <laughs> กูบอกแล้วต้องโหลด
ไม่ฮะถ้ารู้ว่า
นี่เรารอรถที่ บิ๊กซีสะพาน
ควาย
งานบัฟฟาโล
เอาสระอาออกหยอกหยอก
ควานบัฟฟาโล
ครับ
ควานควายเองนะครับ
นี่ ระหว่างรอรถนะครับ
โอเคครับแค่นี้แหละอ๋อยังเหรอ
ระหว่างรอรถนะครับผมเราก็ ระหว่างรอรถเราก็รอรถไง
ใช่
ไม่มีอะไรมากกว่านั้นครับขอบคุณครับ
ฝนตกครับฝนตก
เปียกครับ
ยังนี้ก่อน
ครับเรากำลังที่จะ
ไปแล้วฮะ
ขึ้นรถ นะครับเพื่อไปที่จังหวัดตากไปที่น้ำตกเปรโต๊ะลอซู
เดินทางประมาณเกือบ
11 ชั่วโมง
11 ชั่วโมง
ครับ
ครับ
เบียร์มันขึ้นมาถึง
นี่เราอยู่ไหนกันเนี่ย เพื่อน นี่เราอยู่ไหนกัน
ใกล้ถึงแล้ว
ถึงไหนครับ
ถึงที่พักทุย ใกล้ถึงที่
ที่
อะไรวะที่จะขึ้น ไปบนภูเขา ใกล้ถึงแล้วครับอีกนิดนึงอดใจรออีกนิดนึง
โอเคครับ
อินเสิร์ตก่อนนะ
อืม
ตอนนี้เราถึงที่ นี่ <laughs> จุดรวมพล ที่นี่จุดรวมพล จะไป ตอนนี้จะขึ้นรถต่อ2 ชั่วโมงเพื่อ
รถไหนครับรถไหน
ปีนเขาแทน
อืม
รับส่งนักเรียน หยอกหยอกหยอก เราจะไปทัศนศึกษาที่ภูเขา ไปดูว่ามีต้นไม้อะไรบ้าง
Oh, dia makan. Oh, dia makan mau bawa krek.
ทุกวัน
Hmm.
อ่ะอยู่ไหน
ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ จุดเดินจะไปน้ำตก ปิตุโกรหรือว่าน้ำตกเปโตโลซู ครับ ก็ รอลงทะเบียน
พร้อมไหม
ก็
พร้อมไหม พร้อมไหม
อ๋อลืมเจอ
พร้อมดูหน้าพร้อม
พร้อม พร้อมมาก
พร้อมครับ
ๆ
ไปไหนครับตอนนี้
ขึ้นเขาครับ
เขาที่เราจะไป
โตโลซูครับ ขอบคุณมากครับพลังงาน
เฮ้ย ไปไหนวะ นี่
ไปเลี้ยงวัว
ทำเป็นถามว่าไปไหน ไปน้ำตกครับวันนี้ ถึงปุ๊บน้ำตกปั๊บ
น้ำตก น้ำตกปะจูนอะไรที่ว่า
อุ้ย อะไรเนี่ย นี่ ครับผม
ครับผม
ครับ
ถามทำไมวะ
ครับตอนนี้ เรา หลงฝูงฮะ เพื่อน3คนไปก่อนหน้า แต่เรา สายชิล นะครับผม ก็เลยเดินคนเดียวตามหลัง นี่ครับผม แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ ชีวิตคือการ เดินไปข้างหน้า ครับแค่นั้นแหละครับผม โอ้โห เดินมา เพิ่งรู้ว่าทางข้างหน้าเป็นแบบนี้ นี่ครับ ทางขึ้นไป รับรองได้ว่าใครชอบความสะดวกสบายไม่แนะนำให้มานะครับสำหรับใครที่อยาก ท้าทายตัวเองอยาก adventure แนะนำครับผม ดูทางครับผม โอ้โห
ทิ้งฉันไว้แล้วเธอก็ไป
ทำไมก่อนหน้านี้ถ่ายไม่ได้ GoPro ดับ
ดับครับ
GoPro ดับครับ
เราเตรียมตัวมาอย่างดีเราชาร์จแบตก่อนมาพอถึงจะเปิดหน้างานนะฮะ แบตหมด
ดับ ตอนนี้อยู่ไหนกัน
เรา เดินทาง มา ถึง น้ำตกแล้วฮะน้ำตก อะไรนะ
เป
เปโตรลอซูครับผม
โตลอซู
เดี๋ยวรอเพื่อนๆอีก
นี่เรานั่งรอ
กลุ่มหนึ่งมาฮะมีรถฮะรถ
นี่อย่างเท่
ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่น้ำตกนะฮะ เรามีเพื่อนครบแล้วฮะ4 คน
<laughs> มีเพื่อนครบแล้วนะฮะ
1 2 3 ฮะ
3 4อีกคนนึงปะ อันนี้เรามาถึงครึ่งทางกันแล้วมั้งเนาะ
เลยครึ่งทาง
เลยครึ่งทางมานิดนึง
นิดนึง
เมื่อกี้พี่เขาก็บอกว่า
ว่า
เหลืออีกครึ่งทางเหมือนกันแต่กูเดินมาตั้งไกลเลยยังไม่ถึง
เหรอ
Tu
สักที
sini lu.
นี่
Oh, lek sini. Buat konten ni lu.
เราจะขึ้นไปตรงนู้นนะฮะแต่ไม่เห็นยอดเขายอดดอย เป็นไงบ้างเพื่อน สบายสบาย
สบายมากครับแค่นี้
ครับไปต่อ นี่นะครับคือเส้นทางที่เราเดิน
เอาไหวปะ
นี่เป็นน้ำตกไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่แล้วนั่น
เขาได้ยินเสียงได้ไงพี่เพื่อน
โคตรดีครับผม เนี่ย
ขึ้นเขาของจริง
ทางเริ่มชัน แล้วก็แคบลง เพื่อน รอม
สูงเกินเพื่อนชันเกิน
มันเริ่มชันแล้วนะครับผม แล้วก็เริ่มแคบด้วย เพื่อนปัด
ครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่ น้ำตกที่มีฉายาว่า เป็นรูปหัวใจ
กูเลยไม่เต้นรู
ตอนนี้ เป้าหมายอยู่ไม่ไกล
ไกลไกลไกล
อยู่ไม่ไกล
โอเค
ไกลแค่ไหนคือใกล้
อยู่ไกลจนสุด
สายตา เอาละครับ ตอนนี้ที่เรามาเดินคือ น้ำตก ปิตุโก นะครับ มัน อยู่ที่จังหวัดตาก ปิดมาแล้ว2 ปีเพราะพิษโควิด ปีนี้เปิดเป็นปีแรก และยังคง อุดมสมบูรณ์ มั้งนะ เรายังไม่ไปถึงตรงนั้นอีก นะครับ ผมโคตรชอบเสียงธรรมชาติที่นี่เลย
กี่รอบแล้วครับ
นี่ครับ พี่สตาฟบอกตั้งแต่ โลแรกยันตอนนี้ใกล้จะถึงแคมป์แล้ว
ทางไหนเอ่ย
โอ้โห โอ้โหเพื่อนใกล้จะถึงจริงไหม
ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ใกล้จะถึง
<laughs>
3-4 รอบแล้ว
ข้างล่างนั้นเป็นน้ำตกยาวไปเลยนะครับข้างล่างนั้นอะ แล้วก็เราจะเดินไปแคมป์ base camp อยู่ข้างหน้านั้น นะครับผม ครับจากป้ายเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าจะถึงแล้วนะฮะ ตอนนี้เราเดินประมาณ10 นาทีได้ ยังไม่ถึงเลยนะครับผมใช่ไหมเพื่อน
ใช่แล้ว
โอ้โหยิ่งชันยิ่งชัน
ไม่ไหวจะขึ้นแล้ว
โอ้ ดู ปัดโดนทิ้งอีกแล้วอะฮะ
ไปกับสาวเปล่า
ไงบ้าง
ไม่ไหวว่ะ ไกลเลย ได้ยินปะได้ยินปะไอ้ปัดไอ้ปัด
พอมันมาปุ๊บวุ่นวายเลย
ใช่ มันไม่น่ามาตัว มากับตัวนะมาเสียงก่อนเดี๋ยวตัวมันตามหลังมา
โอ้ อีกนาน
เอาละครับผมตอนนี้เราถึง จุดที่ตั้งแคมป์แล้วนะครับดูพี่เขาครับ
ยูทูบเบอร์วะ
ดูพี่เขา
ยอดฟอ100 ล้านวิว
เฮ้ยอย่าเล่นกับผมนะ
ยอดฟอเท่าไหร่ยอดฟอเท่าไหร่
อย่าเล่นกับผมนะ
ยอดฟอเท่าไหร่
เยอะกว่านั้น พี่ลองเดา
ทำมา1 ปี
เอ๊ะ
23
ไม่รู้ได้ไงวะ
บอกแล้วเมื่อเช้า
เออโอเค
ยอดฟอ23คนด่าเยอะเกิน
ยอดฟอ
เป็นไงบ้าง
23คนด่า100 กว่าแล้วนะ
ไงบ้าง
ดี ถือว่าเป็น
ชิว
คลิปแรกที่ชิว
ตรงนี้ครับ
ไม่ต้องถ่ายก็ได้
โอเคเอาไป
อ๋อเอาใหม่
เอาแล้วไม่เอา
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษเอาใหม่
ก่อนเลยกินข้าวก่อนเลยหิวข้าว
พี่ๆเข้ามาอย่างไหนนะเอาใหม่
มาจากไหนวะชลบุรี
ชลบุรีครับ
อนุญาตยังพี่เขา
อ๋อขออนุญาตก่อนนะครับเดี๋ยวโดน20,000พรบใหม่
20,000วะ
เดี๋ยวไปลบแล้วกัน
หยอกหยอกหยอกพี่เขามาจากไหนนะ
ชลบุรี โอเค
ทำน้ำร้อน
กำลังจะไปไหนครับเพื่อน
ขอโทษ
เพื่อนครับ
โดนเหรอ
ไปน้ำตก
นอนอยู่
ทางขึ้นชัน
ดูทางขึ้นดูทางขึ้น
นึกว่ามันไหล
มาดูทางขึ้น นี่ทางขึ้นของเราเมื่อกี้ โอ้โห โคตรชันเลย ทางขึ้นโคตรชันเลยครับผม
นะครับผม ตอนนี้เรากำลัง ละเลาะเพื่อไป ตรงไหนนะ ไปน้ำตกครับผมน้ำตกที่มีฉายาว่าเปโตลอซูเอ้ย มีฉายาว่า อะไรนะ น้ำตกรูปหัวใจนะครับผม วิธีการเดินนะฮะไม่ใช่วิธีการเดินหรอก กว่าจะถึงนะครับผม
ตัวรอสู้ หัวใจเด้อคนละอัน
เราเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ มีมุกไหมมีมุกไหม
นี่อยู่ในทะเล
<laughs> โอเคแห้งจังไอสัตว์
นั่นนะฮะคือจุดหมายของเราใช่เปล่าบัตร เห็นหรือเปล่าไม่รู้ไม่เห็นอ่ะในกล้อง เดี๋ยวไปเห็นทีเดียว เลยแล้วกันนะ อันนี้หอบไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วครับ
เอาแล้วนะครับผมตอนนี้เราถึง น้ำตกที่รูปเป็นรูปหัวใจเรียบร้อยนะครับผมดูครับ คนเยอะมากครับผม แต่สวยมาก ธรรมชาติสุดๆไปเลย ต้องมาครับผม
เฮ้ย เด่น วู้ฮู้
เดี๋ยวไอ้ต่อข้างหน้าครับผม
โอ้โห
ก็ได้ นี่นะฮะ ผมกำลังกลับเม็ดแง้มนะฮะ
ฝนตกนะฮะ
ผมอยู่อ่ะผมอยู่อ่ะ
บ้านเดียวกันด้วย ใช่แกเรียนจบมาเลย
แฮ่ พบกับผมเองนะครับ
มาเลเซียครับผม
สวัสดีฮะ <laughs> พร้อมหันหลังมาหน่อย นี่โคตรเท่เลยเพื่อน โอ้โห
จะโดดให้ดูนะครับทุกคน
หนึ่ง สอง อย่าดีกว่า ครับ ตอนนี้ ฝนก็ตก ทางก็ลื่น กำลังจะเดินกลับไปที่แคมป์ นะฮะ โอ้โห บรรยากาศเขาดี ล้อมหยุดก่อนล้อม
ว่า
นี่อย่างสวยอะ
ดูนะครับผม
อะไรอะ ตะกะแตนตะกะแตน
ตั๊กแตนยงโย
ตะกะแตน
ผูกโบชักดอกจำปา
ตะกะแตน
ตั๊กแตน
ไม่น่าเลยกู
ไม่น่าเล่น
เอาโบกมือหน่อยปัดปัดปัด ครับ
มีทางเลยห้องน้ำ
เอาเลยครับผมตอนนี้เราได้พิชิต น้ำตก อะไรนะน้ำตกอะไรนะ
ห้องน้ำ
โลซู
ใช่ครับน้ำตกที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปหัวใจนะครับ ก็ทางกลับก็เนี่ยครับตามสภาพ
ดูนะดูนะ
ควันออก
ยัง
นี่
คุย
ไอสัตว์ นะครับผมแล้วก็เรามาดูกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็เราสามารถที่จะทำกิจกรรมได้หรือเปล่าเพราะว่าวันนี้ก็ใช้แรงพอสมควร กินปากไม่ใช่เรื่องตลก <laughs> หยอกหยอกอันนี้หยอกหยอกอันนี้หยอกได้ไหมหยอกได้ไหมงอนงอนงอน งอน
จำแทบ
โอเคนะครับผมแล้วก็เจอกันบรรยากาศค่ำคืนนี้นะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างเจอกันครับ
เราขับเราจะได้จำได้
แล้วนี่ไปลงไหน
ลงนาลาเลย
โอเคครับ
โคตรยากเลย
อะไรที่บินได้ นกอะไร
นกลิฟวินเบิร์ด
นกอะไรที่แบบว่าอุ้ยเธอ
ปลา
ปลา อะไรอะไรปลาอะไร
เราจะไปไหนกันฮะ
ครับวันนี้เราจะปีนดอยยอด30,000นะครับไม่รู้ว่าเราจะได้กี่หมื่นนะ
เพราะว่า
แรงเรามีไม่ถึงพัน
ฝนตก
แต่ใจเราเกินร้อย
ฝนตกหนักด้วยเมื่อคืน
หลับสบายมากขอโทษที่ ลืมให้ดูบรรยากาศนะฝนตกหนักมากแล้วก็ ดูสถานที่อยู่ก็คือเละพอสมควรนะครับ ไม่แน่ใจว่าพายุเข้าหรือเปล่าแล้วดูวันนี้ว่า จะเป็นยังไง
ดูวันนี้ว่าจะขึ้นได้ ยอดเท่าไหร่
วันนี้เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าจะปีน หรือว่าพิชิตเขายอด30,000ได้หรือเปล่าเพราะวันนี้พายุเข้า
เจอกัน
เจอเลย
เป็นทางเดินขึ้น ค่อยๆชันขึ้นไปเรื่อยๆนี่แค่200 เมตรแรก เพื่อนผม จะถอดใจแล้ว
ชิลมากเลยครับ
ชิล
ออกกำลังกายเด้อ มีพอ
ยังมีแรงจะร้องเพลงอีก เอาที่เพื่อนสบายใจเลยเพื่อน พี่แป้งสายหัวเลย
เฮ้ยเราต้องสู้เว้ยเราเป็นผู้พิชิต
ครับ ก็จะเราดูว่าพิชิตได้กี่หมื่น
เราเป็นผู้พิชิตที่ต้องรู้ว่าออกกลับไปต้องออกกำลังกายอีกกี่โล
ครับ
ถึงจะเดินไหว
ชันขึ้นเรื่อยๆเนี่ย โอ้โห
อะไรครับตอนนี้เราอยู่ที่500 เมตร
สวยมากค่ะน้ำตกสวยมากค่ะ
สวยครับแค่นี้พอครับผม
เห็นเปล่า
ครับ รุ่นนาราเว้ยรุ่นนาราครับ รุ่นนาราครับ
วัยรุ่นนาราครับผม
รุ่นนาราครับผม นาราครับนารา เอาแล้วนะครับผมตอนนี้เรามาที่ ยอดดอย 15,000 นะครับเหลืออีก 15,000 ที่เราต้องพิชิตนะครับผมมาดูบรรยากาศนะครับ หมอกทั้งนั้นเลยนะครับผม เหนื่อยมากครับแต่ยอมรับว่าข้างบนนี้โคตรดีเลยครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าใครสนใจครับมาได้ติดต่อโกโก้ทริปครับผม
อัพโหลดคลิปหน่อยหรือเปล่าในเหี้ย เนี่ยเรากำลังเก็บบรรยากาศอยู่ นั่นเป็นน้ำตกที่เราไปเมื่อวาน ใช่เปล่าพี่ก้อย นี่ ท้องฟ้าเปิดสวยเลยเราจะเดินไปยอดนู้น ไปอีกปุ๊บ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 ไปไกลเลย ตอนนี้เราทึ่ง
เราทึ่ง
เราทึ่งแล้วนี่ เราเพิ่งถึงครึ่งทางใช่ นะดู หมอกปุ๊บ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  นี่ฮะ
เอ้าสวัสดีครับ ตอนนี้เรา จะไปที่ยอดดอยตรงนี้นะครับผม
นู่น
เรามีเพื่อนฝูงไปแล้วตรงนั้น
ไปแล้ว
เห็นไหม นั่นแหละจุดสูงสุดที่ผมจะไป
เห็นเปล่า โห ดูทาง ดูหญ้า ดูครึ่งตัวไปเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห ไปแล้ว เดินต่อ นี่บรรยากาศข้างๆรอบๆ ตอนนี้ เราก็เดินมาถึงยังไม่ถึงอยู่ระหว่างทางแต่น่าจะใกล้แล้วแหละ ใกล้หมดแรงอ่ะ มึงก็ชงจังนะ ดูบรรยากาศ เพื่อน
เจอกันบนยอดครับ
โหโห โคตรสุดอะเพื่อน ผมแนะนำต้องมา โคตรดีอะ
5 คนรอที่ 15,000
3 คนใช่รอ 15,000ก็สวยแล้ว
ใช่ อันนี้มันไม่ค่อยเห็นอะไร
ใช่
ไปเก็บวิวข้างทางดีกว่า
ไม่ผมต้องเล่นเดินนู้น
ดีเลย ไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่อยู่ข้างล่าง
ไม่ผมไปถ่ายพี่
พี่เขา
อยู่ไหนละ
อยู่ตอนนี้อยู่ไหนแล้ววะ
วัยรุ่นนาราเว้ย
อยู่ยอด30,000
ดอย30,000
ยอดดอย30,000นะครับ
ถึงแล้วครับ แต่ว่ามันไม่เห็นอะไรเลย
มีแต่หมอก
ใช่ดอยมะม่วง
ดอยมะม่วง30,000
ทำไมมีมะม่วง
ไม่รู้ถามไม่รู้
ไม่เจอ
ขนาดป้ายยังไม่มีนะครับว่า
พวกเรามาเร็วพวกเรามาเร็ว
เราเป็น
แล้วทำไมแม่มาปลูกอ่ะ
เอาไม่รู้สแปนก็ทางไหนเนี่ย
เราเป็น